บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ละออครับ ละออ คุณนะคุณไทย หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC นะ ก็ตื่นเช้ามาก็เห็ดก็โผล่เลยนะครับผม ได้เห็ดเลยนะครับ FC นะ เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกนะครับผม FC งานนี้บอกได้เลยว่า เอากลับไหวหรือเปล่านะครับ เยอะเกินนะครับ FC มาเบื้องต้นก่อนนะครับผม นี่ใส่เริ่มต้นครับ เริ่มต้น บ่าวไทโส้ต้องใส่เนี้ย ใส่แบบโผล่จากดิน แก่ๆ เกินไม่เอามาให้บ่าวไทโส้นะครับผม เราต้องแบบลูกปืน โอ้ยเว้ย โชว์ โชว์ ใส่ลูกปืนนะครับ แต่จะใส่ลูกปืนของพี่บ่าวนะ FC มา ดินน้ำแข็งแล้ว โอ้โห ใบไม้เหมือนเดิม ไอ้ที่นะ เรื่องปกติ <laughs> มาลุ้นกันว่าจะเยอะแค่ไหน แต่ดูด้วยสายตาแล้วน่าจะไม่ธรรมดานะครับผม FC นะ เยอะอยู่ เอาก่อน เอาตัวที่เห็นก่อน เอา เดี๋ยวดู ใส่ลูกปืน เพิ่งออกนะ เพิ่งออก ป่านี้เพิ่งออกนะครับ เห็ดเพิ่งออก โชว์ก่อน โชว์ก่อน เย็นนะครับ นี่นะครับ เอาเลย ฮึบ ครับ ฮึบ เดี๋ยวมาไป ฮึบ ครับ ฮึบ ครับ เดี๋ยวมาไป เดี๋ยว เก็บเบาๆ ก่อน เดี๋ยวนะ ผัก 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 อยู่ที่ข้างบ่อน้ำนะครับผม อยู่ข้างล่างก่อน คืออยู่บ่ ใช่ละ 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 FC เฮ้ย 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 ยุงก็เยอะ เอาเข้าไป เป็นใบไม้หนาเกิน มองเห็ดไม่ค่อยเจอ วันนี้กลัวอย่างเดียว FC กลัวกลับไม่ไหวนะวันนี้นะครับ FC นะ ดู ดอกสวยๆ นะ งาม เยอะเกิน กลับไหวหรือเปล่าเอ้ย น้องเอ้ย นี่ครับ ลูกปืน ใส่ลูกปืนจ้า ลูกปืนจ้า โอ้ย ปืนแล้ว กลับไหวหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย แข็ง แข็งนะ โอ้ย เอาดังเลย เขาได้ยินดอก ไม้นี่ สาดความลับ ครับ ดอกสวยๆ เต็มป่านะ เต็มป่าแล้วนะผม คนมาช่วยไม่ได้ ดอกเข้าไป นี่ตูดลำลายแหละ โอ้ย ใครมาทางนี้ โอ้โห เต็มเลย ใส่บิ๊กไง บิ๊กไซส์ บิ๊กไซส์ บิ๊กไซส์จ้า ใหญ่จริง ใหญ่จริง ชมก่อน ชมก่อน เต็มพื้นที่แล้วเนาะ เขาใช้หมดเลยนะ เนี่ย นี่ใช้หมดเลย ดูนะ ใช้หมดเลยนะผมนะ นี่ใช้หมดเลย เห็ดทั้งนั้น เต็มเลย นี่นะครับ เอฟซี แค่เริ่มต้น แค่เริ่มต้นครับผม เอฟซี นะ เยอะจริง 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 นี่จะเอากลับไว้หรือเปล่า ไปหามัน กลับไว้หรือเปล่าเฮ้ยจ้า กลับไว้หรือเปล่านี่จ้า ดู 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 ดูมา โอ้ย เต็มป่า เต็มป่าเลยนะทีนะ โอ้โห เริ่มต้นก็ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยว ดอกที่สวย โอเคนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ สวัสดีครับ